นะครับสำหรับการใช้งานลูกเหวี่ยงคู่นะครับ จะมีลูกงานให้สองลูกนะครับ แล้วก็มีลูกวัดดวงให้สามลูกนะครับ คุณก็ไปผสมมันนะครับผมก็โดยใช้ลูกงานสองลูกนะครับ แล้วก็ลูกวัดดวงหนึ่งลูกนะครับผม อ่า เราต้องจำนะครับอ่าเป็นลูกแม่นะครับอ่าสมมติว่าลูกแม่อยู่ขวามือนะครับ เวลาเขย่าตั้งคู่กันอย่างนี้นะครับ ถ้าคู่อย่างนี้มันก็ จะเป็นสองครับ ลูกแม่อยู่ขวามือเป็นสองครับ อ่าถ้าสำหรับลูกแม่อยู่ซ้ายมือครับผมก็จะเป็นห้าครับ นะครับ ต้องเป็นห้าแน่นอน นะครับนี่ อ่าถ้าลูกแม่อยู่ด้านบนครับนี่นะครับตรงนี้ก็ต้องเป็น หกครับ ต้องสลับกันอยู่นะครับ ถ้าลูกแม่ด้านล่างก็ต้องเป็นเอี่ยวนะครับ ครับ อ่านะครับ ส่วนลูกวัดดวงก็ปล่อยให้มันดิ้นไปปกตินะครับผมตามนี้นะครับ นี่คือลูกเหวี่ยงคู่นะครับ สำหรับเส้นหน้าหน้าสี่โดยเฉพาะนะครับผม โดยใช้จาน ฝาอะไรก็ได้นะครับ โอเคนะครับ